สวัสดีทุกท่านนะครับกลับมาพบกันอีกแล้วนะครับกับผม guardian นะครับผมแล้ววันวันนี้เรามาอยู่ในเกม Dragon Nest นะครับกับดันใหม่นะครับ part ที่สองนะครับ part ช่วงเลเวลเจ็ดสิบห้าขึ้นไปนั่นเองนะฮะเราจะมาดูว่าจะมีอะไรบ้างซึ่งผมบอกเลยว่าฝั่งเจ็ดสิบห้านั้นผมชอบดีไซน์ด่านมากๆนะฮะ คือมีมีมีอยู่ด่านหนึ่งเข้าไปแล้วแบบอารมณ์เหมือน Devil May Cry ทีเดียวนะฮะเดี๋ยวเราจะไปดูแล้วว่าด่านไหนที่ผมบอกนะจะเป็นยังไงโอเคไป ด่านแรกนะครับน่าจะเป็นปกป้องดอกไม้อีกแล้วนะครับผม อ๋ออันนี้ไม่ใช่อันนี้รู้สึกว่า เป็นทำตามประชากรแสงนะครับผม ประชากรแสงคืออะไรวะ อย่าถามอย่าถาม โอเค เอาไรนะนะครับไปตามทางไป เขาให้ไปทางไหนก็ไปทางนั้นนะครับ <coughs> เฮ้ยเกิดอะไรขึ้น นักธนูก็บ่นประมาณว่า คุณมาทำไมเนี่ย มาปี้มึงไง แหม ครับผม วู้ตายห่าแล้วนะครับ จบปะ ต้องถามว่าจบไหมนะครับ ว้าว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  เยอะเยอะเยอะ เฮ้ยเชี่ยลืมไปไม่มีติด โอ้เยอะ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  โอ้เข้าไปนั้นแม่งโคตรโคตรอืดไอ้เชี่ยเอ้ย เออ ใจเย็น มันยังอืดอะยังอืดอืดอืดมากๆอืดมากๆ อืดกันไปแล้ว แม่งต้องทำให้ตัวบัฟหายก่อน วู้ฮู้ เรียบร้อยโอ้โห โดนสองตัว จบปะ โอเค ว้าว มันกลายร่างเป็นตัวอะไรเนี่ย โอ้โอ ขอกวาดก่อนเลยอือหือ ออกมาจ้ะ วู้ฮู้ เป็นไรวะ ปึ๊ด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  โอ้โอ เกือบไปแล้วกูมานี่เข้ามานี้ ครับผม ชิป ลายได้สามจังหวะนะครับ <laughs> อ้าว ฮัลโหล ตายห้องละ แล้วเราก็เก็บลูกแก้วนะครับอย่าเรียกว่าลูกแก้วเลยเรียกว่าลูก เก็บทุเรียนมาแล้วกัน แล้วลูกแสงก็จะขอร้องให้เราไปอีกทางหนึ่งนะฮะ ไม่รู้มันขอร้องหรือเปล่านะอาจจะสั่งก็ได้เฮ้ยนั่นมัน วิญญาณทหารเหรอ อ้าวเชี่ยตีเรานี่หวะ แล้วกูจะนั่งสมาธิทำ อะไรเล่า ครับผม บายบายนะ วู้ฮู้ เอื้อ เฮ้ยอะไรวะเนี่ย เฮ้ยมัน ผมจะบอกจะบอกว่าตรงนี้ผมไม่เคยมาว่ะ เออนั่นแหละ ครับผม ว้ามาหาผมก็ตายเลยครับ กูอยู่ในโดม อืม อืมเจออาจารย์แมว ปั่นตูดตายกันนะมึง เฮ้ยตรงนี้ผมไม่เคยมาว่ะทางนี้มันทางอะไรวะ เฮ้ยเชี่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 ย เกือบล่วงแล้วไหมล่ะ ฮัลโหล อ้าว น่าจะเป็น quest ว่ะอ้าวชิบหาย ผมพาคุณมาเจอ quest พอดีเว้ยเฮ้ย ขึ้นไหม ยังไง หายไปไหน ฮัลโหล อ้าว ต้องโดดไปใช่ไหม ยังไง อ้าว ยังมีต่อ part สอง ครับผมครับผม ครับผม ยังไง ไม่ใช่ quest มันมีให้ทางให้เลือกว่าแต่ดันนี้ผมไม่เคยมาจริงๆทางเมื่อกี้นี้โอ้ถือเป็นการเปิดซิงนะครับผม บอสมันหลอกเรา มันเป็นภาพลวงหลอกตา มานี่ ให้หมดให้หมด โอ้เชี่ยเชี่ยเชี่ย มึงเอาไป ท่านั้นเป็นท่าบอสนะครับที่ชื่อว่าบาซิลิสนะครับผมแรงที่สุดแล้วนะฮะ เชี่ยเลยมึงระเบิดอะไรเนี่ยฮะ เดี๋ยวก่อนให้กูเข้าไปกลางก่อนกูเข้าไปก่อนดิ หมดยัง เออล้างบัฟก่อน โอเคเรียบร้อยนะครับ เรียบร้อยนะครับสำหรับดันแรกนะครับก็ <coughs> เป็นดันที่ไม่รู้อ่ะจะเปรียบเปรยยังไงดี <laughs> เขาก็งงๆอ่ะ <coughs> เดี๋ยวไปดูดันที่สองต่อนะฮะ เราจะต่อเนื่องกันเลยนะครับ โอเคมี quest หน่อยหนึ่งนะฮะ ใครวะ ทำไมหน้าตามึงประหลาดจัง
좀 더 가까이 와서
ทำไมมึงสวยจังวะ จับอึบได้ไหมในเนี้ย
해답은 분명 우리 안에 존재합니다.
จับข่มขมึม
Microphone activated.
โอเค มา ไปต่อนะครับดันที่สองนะครับ ว้าวตัวอะไรเนี่ย ไม่รู้เหมือนกันนะไปลองเลย ตัวอะไรก็ไม่รู้นะครับ โอเค ฮึบอ่า ฮัลโหล อะไรนะ ขึ้นมาทำไม ว้าว มานี่ เชี่ย ครับผม วู้ฮู้ เชี่ยมันเยอะว่ะ เยอะมากเยอะมาก ซาดัน โอเค ไปเลยเพียกพวก ไปฆ่ามันให้หมด เป็นซัมมอนที่รุนแรงแล้วก็ไม่โง่นะครับเป็น เอ ไอ ที่ฉลาดมากนะครับ แม่งกระเด็นไปไหนวะ ว้าว จานแมว จานลงไปดิ เอาจานไม่ลงวะแต่จานปลาได้อะ อ่ะกูลงก็ได้อะ แม่งอุตส่าห์จะลักไก่ นะครับผม นี่กูโดนอะไรมั่งเนี่ย ไหนอะ นี่ดูดิ นอนทำไม นอนทำไมทำไมทำไม เอาเอาเป็นไร ระเบิดตัวเองด้วยเว้ยเฮ้ย ไป ว้าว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  ชิบหายเจอจระเข้ ถือโล่ด้วยว่ะ ไปลุมลุยมัน เชี่ยไม่ถือโล่ด้วย ตายมึงตาย กูหรือมัน วู้ฮู้ มึงอะไรเอาผิดผิดมุม เสียของเลยไงล่ะ เอื้อจ้า สวัสดีจระเข้ ก็แค่นั้นน่ะ ผมชอบดีไซน์มากนะมันดูแบบ ขลังๆนะครับ ฮัลโหล สวัสดีอ้าวเคียบอสนี่วะ โอเค มึง มึงมึงมึงครับผม มึงไปไหน อย่าเพิ่งไป โอ้โอ้โอ้ อ้าวชิบหายละ กูเข้ามาทำไม ไปเลย ว้าวว้าวว้าว ใจเย็นๆ เฮ้ยเคียนแม่งมุด นั่นแหละครับผมเยี่ยม ลูกน้องลูกน้องตีสี่ห้าแสนนะฮะ ก็ต้องบอกว่าร่างแยกโคนนี่รู้สึกว่าจะโจมตี จะมี stat สองร้อยเปอร์เซ็นต์มั้ง หรือโจมตี สองร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยแหละน่าจะเป็น stat สองร้อยเปอร์เซ็นต์ มากกว่านะฮะของตัวละครหลัก แมวก็โจมตีห้าร้อยกว่าเปอร์เซ็นต์ซึ่งก็ไม่รู้ว่ามัน มันคิดยังไงแต่มันน่าจะเป็นท่านะฮะ โอเคหมดไปสองดันนะจ๊ะ เหนื่อยชิบหายเลย นี่ต้องบอกว่า เล่นต่อเนื่องนะครับ โอเค ไป
Microphone muted.
โอเคครับผมมานะฮะดันที่สามกันเลยทีเดียวนะครับผม ด้านนี้แหละครับที่ผมบอกว่า ยังกับ Devil May Cry นะครับเป็นยังไงไปดู ไปเบิงแนนะครับ เป็น dungeon ที่เรียกได้ว่าสวยงามนะครับผมชอบการดีไซน์ด่านนี้มากนะฮะ คุณดูดิ แล้วคุณรู้ไหมว่าตกไปข้างล่างอ่ะมันตกได้นะ เนี่ยการดีไซน์คือแบบ มีรูปปั้นถือลูกโลกอยู่ด้วย เด้งไปดิ บึ้ง อ่ะ ดูดิ ผมชอบอ่ะชอบในการส่วนตัวเลยนะ คุณเห็นไหมว่ามันเหมือน Devil May Cry นะครับสำหรับคนที่เคยเล่นนี่จะนึกภาพออกเลยว่ามันเป็น อย่างนี้เลยนะครับ ไปเลย ว้าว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  เชี่ยติดช็อต อ้าวนั่นไง อืม ช็อตเหรอวะ ไปสู้มันเรียบร้อย ไอ้ลูกเฮี้ยนี่คืออะไร วิ่ง ไม่รู้เหมือนกันรู้แต่ว่าจับได้ กลับมาที่จุดเริ่มต้นแล้วทางก็ขาดหายไป ว้าว แม่งชอบอ่ะ แล้วคุณดูข้างล่างข้างล่างคือตกลงไปได้นะครับ ตกลงไปได้ตกลงไปได้ตกลงไปได้จริงๆนะฮะ เดี๋ยวตกให้ดูนะครับเมื่อมันเสร็จแล้วนะครับ อยู่ไหนวะ โอ้โอ เยอะว่ะเฮ้ย เอื้อครับผม เรียบร้อย มึงมาเดี๋ยววะอยู่ไหนวะ แล้วตัวนี้ทำไมมึงมีโล่ด้วย หรือว่าต้องทำลายไอ้พวกนี้ให้หมด ไม่แน่ใจ แม่งแปลงร่างอันนี้วะ เอื้อ ฮัลโหลสวัสดี เฮ้ยทำไมมันรี cooldown เร็ววะอ้าวชิบหาย ได้รี cooldown นะครับ รีบไป แม่มันเร็วมากเลย ต่อไปก็ ยังไง โอ้โหนะฮะ ดีไซน์ได้ไงวะ คือมันเป็นเรื่องที่ยากมากเลยนะ การดีไซน์อะไรอย่างนี้ ไปสู้มัน เข้ากลาง วางโดม นั่นแหละ Abyss Walker โดมนั่นคือชีวิตนะครับ ไม่ใช่โดมประกรณ์ลำ โอเค หมดยัง ฮัลโหล โอเค <coughs> มึงเยอะว่ะ เฮ้ย รถเท่านี้ตอนไหนวะ ไปลูกพ่อ ขอพ่อนิดนึง อยู่ไหนวะ ไม่ติดช็อตอีกโคตรเกลียดเลย เวลาติดช็อตเนี่ย โอ้เย็ดเปียก มึงตายไปซะ เอือ เอือจ้า ว้าว ถอยทำเตี่ยมึงเหรอ ฮะ เฮ้ย ไปเร็วนะ <coughs> อ่ะคุณดูว่ามันยังไง เห็นปะ มีทางลงไปเว้ย แต่คือมันไม่ต้องลงทางนี้ก็ได้ไง ตก ตกทางไหนก็ได้นะครับ ตกให้ดูเลย นี่กูล่วงแล้ว โอ้โอ้โอ้เชีย โอ้ยมันเยอะ มันเยอะ วู้ฮู้ นั่นแหละ thank you เรียบร้อย ครับ เร็วไหมล่ะ และทางนี้ก็คือทางขึ้นไปข้างบน ซึ่งข้างล่างก็ไม่มี ไม่มีอะไรนะฮะ ขึ้นไปเจออะไร ไม่เจออะไรเหมือนกัน แต่ชอบดีไซน์มาก สวยงาม สวยงาม โอเค โอเค นี่คือเริ่ม เริ่มง่วงแล้ว เริ่มง่วงมากๆ เหลืออีกด่านหนึ่งนะครับผม อ่ะ จะได้จบ part สองไป นี่อะไรอ่ะ อิน ผมจำได้ว่ามันต้องมีกระต่าย อยู่ข้างล่างนี่แหละ นี่ไงเรา ขึ้นมาทำไมวะ ดีมากเจ้าเป็ด thank you
Microphone activated.
ไปด่านสุดท้าย ด่านสุดท้าย ครับผมมา ฝั่งนี้นะครับดันสุดท้ายนะครับ ดันนี้จะเป็นดันลาวานะที่มีบอสเป็นหนอนนะครับหนอนชาเขียวเลยทีเดียว ส่วนตัวแล้วชอบด่านนี้นะครับเป็นการสู้ที่ มันพอสมควรนะฮะเนื่องจากว่ามันมุดไปมุดมานะครับ ผมลืมไปแล้วว่าไอ้ตัวนี้มันคืออะไรไม่รู้อะแต่เห็นแล้วต้องจับนะครับ ฮะ ว้าว ไปเลย เอื้อจ้า เอื้อจ้า ตายยัง ยังอีกเหรอ ว้าว โอ้โอ้เชี่ย นี่แน่ ครับผม ไป let's go เรียบร้อยนะฮะ ดอกไม้พูดได้ แม่งลงไปหลบข้างล่าง ต้องทำยังไงถึงจะออกมาได้ ต้องตีแมงมุมก่อนเหรอวะ ออกมานี่ดอกไม้ ยังไม่ยอมออกมาอีก เชี่ยแม่งกวนตีนละ ตายไปซะ ตายไหม โอ้โหยังมี ตัวอะไรขึ้นมาอีกวะ มานี่ ตายพร้อมกับฉัน ครับผม ฮู้ฮู้ ว้าวข้างล่างนี้รู้สึกว่า เห็นไหมครับว่ามีตัวอะไรกำลังชาร์จไฟอยู่ในลาวานะฮะ ซึ่งเป้าหมายคือเราต้องทำให้ลาวาในในบ่อนี้ แห้งนะครับ โดย สังเกตได้ว่าจะมีดอกดอกไม้นะครับเติมลาวาลงไปนะเราต้องทำลายนั่นนั่นเองนะครับ ไม่ยากเลยก็ทำลายก็แค่นี้ไง แต่จะมีศัตรูคอยกวนใจเรานั่นเองก็ต้องระวังไว้ด้วย ศัตรูถือว่าเก่งพอสมควรยิ่งไอ้พวกมีออร่าเนี่ย อันตรายสัสๆ พุ่งเข้าไปพุ่งเข้าไป เฮ้ยเดี๋ยวก่อนทำไมบอสกระเด็นมานี่วะ บอสมันกระเด็นมานี่วะ คือปกติมันไม่ได้อยู่ตรงนี้มันอยู่ตรงกลางบ้า มันกระเด็นมาตรงนี้ได้ มาหาที่ตายเองนะจ๊ะ เรียบร้อย โอเค เรียบร้อย โอ้เชี่ยเชี่ยเชี่ย โอเค ลาวาดับ บอสก็เกิดมา งั้นก็ ไปเลยลูกพ่อ วู้ฮู้ เรียบร้อยนะครับ อ่า ไปห้องแล้วนะครับ โอเคเติม เอ็ม พี ก่อน <coughs> พอนะจ๊ะ เราจะพร้อมกับบอสแล้วนะตอนนี้นะครับ แม่งไกลเกินอันนี้เป็นท่าบาซิลิสนะครับเป็นท่าบอสนะครับซึ่งความแรง พันแปดร้อยเปอร์เซ็นต์ โคตรแรงนะครับเอาเป็น เหมือนเป็นท่า ulti อีกท่าหนึ่งนะฮะ ดอกละสี่ห้าแสนแม่งเป็นล้านอะ มาแล้วเว้ยมาแล้วเว้ยมาเลย ขึ้นไป ไปตายซะ เป็นบอสที่เร็วที่สุดเลยนะครับผม กูตีแรงไปหรือมันอ่อนวะ เอาละครับด้านใหม่เป็นไงบ้างกับการดีไซน์ซึ่งส่วนตัวแล้วชอบนะเป็นการดีไซน์ที่แบบ ลาวงลาวานะสวยงาม ใช้ได้ใช้ได้อยู่ก็ใช้ได้อยู่นะ นะครับแล้วเจอกันใหม่กับคลิปหน้า Dragon Nest ไม่รู้ว่าทำอะไรเหมือนกันนะครับ เจอกันนะครับอาจจะพาเพื่อนๆมาเล่นด้วยนะตอนนี้ก็ มีเพื่อนๆอย่างน้องกระจูนะครับน้อง มเหศักดิ์นะครับ หรือว่าคนอื่นนะฮะก็ยัง คงเล่นกันอยู่นะฮะ เชี่ยอะไรกลอยวะ อ๋อ หัวใจลาวานะครับ ยังเต้นตึกๆอยู่ โอเคเจอกันใหม่ครับกับ Abyss Walker นะครับของผมเองนะฮะส่วนถ้าถามว่า Guardian เลิกจะเลิกเล่นเลยเหรอยังก็ยังนะครับจนกว่ามันจะดีขึ้นนะฮะตอนนี้รู้สึกว่ามันไม่ดีเท่าไหร่ โอเคบ๊ายบาย เป็นการปลดปล่อยอีอี จุ๊บจุ๊บ